เก่าที่ว่าเขาเจ้าตัดหัวมัน in mm -hmm. สบายดีพี่น้องเบิรนะ์สกูสกุนเนาะมือนีกาสบายดีตอนแดงๆพี่น้องเอ้ยมือน,นีกาไม่ต้องโซกาว่าสีผ้าพี่ผ่นอนไปหาอยูย่หักกินเคือเก่าพี่น้องเอ้ยแต่ว่าไปมือนีกบาบริไปกับพ่อน้องโซกไ์ไรมีน้องสาวมานั่พี่น้องเอ้ยน้องสาวสีผ้ารอมอนี๊แต่ว่าโมเมนต์ทีนไม่ต้องโซก์ไม่ต้องโซก์ผ้ารออะไรนาะคนเดียวก็ได้แต่ว่าน้องสาวพื้นสีผ้าไปเก็บยังกะเดี๋ยวติดตามความส้มไปน้มกันแต่ว่าก่อนไปไม่ต้องโซกกับโขกาบขอขอบคุณเอฟซีทุกท่านที่เขามาให้กำลังใจไม่ต้องโซกเแล้วมากดไลค์กดแชร์ให้ตลอดมากะ กับเขาพูดได้เลยพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวรุ่นไปนั่นเป็นน้องโซกเนาะวัาน้องสาวเราสิพาไปเก็บยังรอกแล้งไปเลยนะไปนี่กับน้องสาวพี่น้องเอ้ยพายกตาใหญ่มันนี่ปะพูว่าสิพาไปเก็บยันสนบอกเลยกับตาใหญ่มาผ้ายมันนี่เพราะว่ามนีงเขาออกมาสวนนะแต่ว่าเม็น้องโซ่ประเทศไทยเบื้องต้นออกมาสวนพี่น้องเอ้ยกะเลยตอนหากินตอนแรงเลยนะแต่ว่าน้องสาวเราบาร์ราสิผ้าเัลโลเก็บพักสนบอกจะเก็บยังแน่กับปะพูเนาะเดี๋ยวติดตามโซ่ไม่ต้องกันเราบาร์รัสิพาไปกับตาบักใหญ่พี่น้องเอ้ยสิเต็มตาอยู่บ่ราะมันนี่ แม่นงศุกก็กะยังกุ่นเขียวย่างพี่น้องเอ้ยป้าตุ๊สอนกับพี่เขาเจ้าแต่ว่าเขาเจ้าเก็บรอบที่2เลยพี่น้องเอ้ยลกๆแต่ว่าสวนน้องสาวเพิ่นกแล้พี่น้องเอ้ยแต่ว่าเพิ่นก็หารจ้างโดซั่นดอกคั่นเฮาแล้วสวนตัวเองไว้เฮากหารับจ้างเนาะเอ้ยได้เงินทั้ง2ทางซั่นดอกงสาวก็ย่างก่อนนสาวเราพาแมเอาผักูงเย đó tủ bạc dù bạc dù nhầm cái lăng hồ của gì này sao không? cứ gì bán bán bạc dù nhầm lệ bán đây nhầm có ai mỏ của sản xa, mà chắc bố đi Điều kia bạc dù còn ขาจะจัดหล่นเนงมันจะโป้งเลยนี่ปลาดกกตัวนี้ไงแต่ว่าเนงนี่เหมาะกับการขวานซีนงเพราะว่าใส่แต่หัวาไรเลยเนงก็ใส่ได้เอ็มอ่ะจะเป็นแบบอ,ออกออกหยอดน้ำหน้มันลกเลยพวกขวหรือว่าต้มจำเจียวกระแซ่บปลาตุ่นเนงเนงผักซู้เป็นโอ,โอ,อย้ยโตที่ว่าเขาจจตาทัวมันออกแล้วลนี่ยมเลยแซ่บเนงผักซูนี่ค่อยต้มแล้วก็นซุดน้ำใะดอก มันไปน,นกัไหนอนู่เน กันแลวค่ะเป็นกีอ่อือกันมัน้งเอ้แม่บอกแม่ผมว่าวันจะรน้กันนันนักมันกระต่างกันเานต,ตัว ตันเป็นแนงมันเนออกงแงกับ่ายนั่ก็คือหลอกผักไงโตเก่าทุกรคกรคั้าเจอตาหัวมันออกต <_ T> า,าตัวคือจีบานเป็นออกไงสาว,วาวเรามาเกิบออกของผมแลว้วพอได้ไม่มกินกระปุน ตัวนี้เขาเอิร์มันขึ้นซีเลยหักโอ้โหจะลองเขาจะดิดเอาดิดเอากลางมันเพราะว่าเขาเขาจะกระขายได้เป็องเพราะว่ามันขึ้นใบใบอันนั้นดใบก้านๆนะเขาจะคลายบ่อย ตอนนี้กัน้องสาวก็เป็น้องโสดได้คีบพักก็ได้เอาไปลงพักสู้ก็ไรเดี๋ยวยางไปว่าเราว่าซิเบคือมะเขือเนี่ยกับกับผักสลัดแน่นะตอนนี้กัยางมาหอดกูมะเขือเลยพี่สาวเราคีบมะเขือผู้ใดเมื่อกินกระปุลกับเจล

từ ngang ngang thôi. สวตันยับลงยับลงนอยสอนสลัดแต่ว่าเป็นโซกีบเอาบุหเลยเพราะว่าเขาบอมีแนวทีเซดกินแน่นะสลัดกัาแต่ว่าเอาหน่อยหนึ่งพราะมืองใหกินกินกระปุนกรบเงอย่เกี่วกับขือนี่ขีอนะ ตอนนี้กาเก็บผักหลายหลายได้เลยซุ่มบ้านของสาวเราพายกระตาใหญ่มากสนน์เต็มกระตาอาญะมีสระตระกะมะเขือมะเขือแล้วกะผักสู้เป็น้องเอ๋ยกระแนงผักสู้นี่พอได้เมื่อกินแด้ยังสนน ตอนนี้กาตะเวนกันยับลุงไก่สีข้ามเลยพี่นอ้ยแมงสุกับน้องสกกาวก็เก็บผักเลยในเตี้ยมกระตาได้เดี๋ยวะมาเบิง้งว่ามียังไงแต่ผมเป็นแมงโซ่ก็เอาไปดนะิเนาะว่ามีฟังส,สารอะไรกับซือพีออ่น้องอ้ยเดี๋ยวะมาเบิ้องมาเหมา็นแดงเม่น้องโซอันสิเฮ็ดยังกินพนี่นุย้ยเหม็นแดงนี่เนาะโอเคเดี๋ยวมงโซ่ย่างเมื่อก,ก่อนตอนนี้กาเป็นบรรยากาศที่ว่าไก่สีข้าพี่น้องอ้ยบ้านเป็น้องโซ่เป็นแต่ว่าไก่ทางเลยเพราะว่า ขาเจ้าติดกาแฟอยู่คนหนึองเขาไปเก็บกาแฟมามันพูนองโซกแล้วกะเดินโลดจูบุญเยอะปุ๊เดินโลดจูแต่ว่ายจะเป็นห่านยาวแม่นองโซกเนาะปู่พอนองโซกแล้วกะจมกาแฟอยู่กระเพยเลยจะได้ไรสอบดีด้วยเรื่องไหนพี่น้องเอ้ยบัดนี่เดี๋ยวผักสลัดออกก่อนนี่พักสลัดไปผักสลัดกระไรตื่นได้แมนองโซกเก็บแล้วก็ผักของโป๊กเนี่โป๊กแล้วก็ผักซู เดี๋ยวเขาเสีเอาไปล่งางซ้ำไงนีง่โอ๊ยไปล่างเที่ยวเลยพร้อมเดียวกันเบิร์เลยนี่เขืออะกระเนงผักซู่มังโซกว่าสิตโต๊อันนั้นว่าสิต้มพักเดี๋ยวพี่รู้มานี่กินมิโนโตเต็มต้มพักอีกก้อนมันนี่แต่ว่าสิปลนฝาเด้วนปลากินกับอันต้มพักเลยกะมะเขือแห่มมานี่มังโซกอันไร่ป้าแหงม้าสดอกนี่ไในป้าแหงมาสองเตะว่าสิปิ้งแล้วก็นปนแล้วก็ต้มพักแน่ โอเคเดี๋ยวมันสุกเอาพักไปด่างก่อนล่างพักก่อนให้พักซื้อูจะสบายโดยโดยน้องสุมัน้ำเนี่ยจะน้อยดูจะน้อยนี่ยเตรียมเตรียมซ้ำเลยโอ้ยโชคยากล่างน้ำปีก่ก้อนปีก้อน เดี๋ยวร่างพักก่อนดูกะละมังใหญ่สินดอกดว่ากะทามใหญ่ล่างที่เดียวเลยเอาซุข้าวขาไ่สิโก้กค่ะอากาศกะนหาวหนาว่นเปอ้ยบานปนซู่ สามหัวพักสู้ไปแม่งพักสู้ตัวนี้ส่วนพักกาแมงโซกล่างเรียบร้อาเลยเพี่อนเอ้ยมี่มะเขือแล้วก็พักสู้แล้วกันแม่งพักสู้ไงตัวนี้ก็สีเป็นสลัดแล้วก็หอมปลอมปลาตัวเสียงกระเจาะเสียงกระเจาะอิ่วกระเพลย์เพื่องเอ้ย เออเก็จะอิ่วกาแฟขายซะสนกุกอิ่วอาตะไหนมันนี่เดี๋ยวมแ้องโซกาสิเอาพักตม้มสิต้มพักสู้ล่ะค่ะเนง่งเน่งพักสู้พี่นุ๊กอุ้ยกินกระปุลป่าปลาแดงนี่โอเคเดี๋ยวเอาไปต้มก่อนเดี๋ยวพักต้มก่อนตัวเองเป็นเน่งพักสู้เลยเน่งมันน่ามงามเป็นอุ้ค่ายแบบค่ายแบบพักกระโดดคอนะแต่ว่ามันจะรสนารงมันจะตัวนี้จะแซ่บกว่าพัดเสนอห์มูือว่า สีหมูน่ะเนี่หรือว่าเขาแบบเขาตุไปเปื่อยๆนะเขาก็มาสุบกระไรเดี๋ยวปสสว สูอคอสิอบานดีต้มอาวนงต้มอาว่านง,ง,นงนกัน,กนเองครับนขาบอนมะเขือกระปาไปกินกระปุลม่่วนสะ่วนพักกาไม่น้องสุกปาดเดียบร้อยพี่น้องเอ้ยแล้วกับใส่เกือเปน็นงวดเดียบร้อยเนาะใสนามเรียบร้อยเดี๋ยวอเอาไปข้างไผ่ก่อน เดี๋ยวมันต้องโซไปเอาปลาแหงมาค้างก่อนเดี๋ยวค้างปลาแหงก่อนมาเห็นตัวนึงไป็นหนี่เดี๋ยวค้างพวกพิกมันอากาศหนาวนังไก่ขี้ไพ่แค่นี้ดูชัวร์ไพ่เลอนั่นมวยล่ะ อย่าคุปลาคนโซ่กันนี่อยากเอาแล้วพีกก็กาอเคยปใส่ก้อนปลากัตกบนเดี๋ยววีวัวมาจะมาสิบลายเลย ราคาตัวเดียวนี่กะสูงตือสามสิบพันพี่น้องประมาณสี่สิบกว่าบาท Okay. เราตามแด่เรา้กรพุ้งเลยดี๋ยวใส่แก่อนจหน่อยตาแงโซ่กับป่นเนียวอ,อกใส่น้ำง้อแหละกสิงไม่ีแทนจะเปนง้อเด็ใส่เ,นนสเ,นนเ,สเกลือเ้ย <Okay. S 1> เดี๋ยวเอาน้ำใส่ก่อนน้ำกลัต้มพักเลยพี่น้อยตอนตักซูลงน้ำ

โอเคเดี๋ยวซีมนก่อนเล้วกันยงโอเคส่วนหมอต้มผักกะน้ำโบกเล็วหน่อยโอเคเดี๋ยวปงก่อน พอดีงามงเปนขต้มเปื่อยไรก็พเสดีพี่รองครับขาแดงมบลองโซกมันนีกะในปนปลาแหงพงเลยนี่ปนปลาแหงของแก็ฮอกลาย,ย่างพักพักสลัดแล้วก็มะเขือต้มพักม่ร้พี่รองเลือกกินขาแดงมบตองโซกมนนีมนนนไมร้ีรอนไ่มีปุ่นปลา On. Mm. -hmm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 . 看那边。哎，我这个。太小了。

คลิปนี้สิได้ขอปิดไว้ก่อนเพียงสานีน้องเพียงเนาะคลิปหน้าเขาจะจพบก,กันใหม่แต่ว่าผู้ใดที่ว่าเข้ามาเบิ่งใหม,หม่ๆกะอย่าลืมกดไกดแชร์ฝากไว้ส่งของแม่น้องโซ่ในเด้อพี่น้องเด้อเพื่อเป็นกำลังใจในก,การในคลิปต่อไปแต่ว่าผู้ใดบ่อยากฝากคลิปใหม่ๆของแม่น้องโซ่กะอย่าลืมกดกระดิ่งหรือว่ากดติดตามฝากไว้ส่งของแม่น้องโซ่ในเด้อพี่น้องเด้อ